สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแนมอีกแล้วนะคะ ในช่อง Senam245 นะ วันนี้จะเป็น random นะคะ กลับมาในหัวข้อที่ว่า ความเปลี่ยนแปลงในใจเขาที่มีต่อคุณในเวลานี้คืออะไรเนาะ ความรู้สึกหรือความเปลี่ยนแปลงในใจเขาอะที่มีการเปลี่ยนไปเกี่ยวกับเรื่องของคุณในเวลาเนี้ยคืออะไร ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณน่ะเปลี่ยนไปยังไงบ้างเนาะ เรามาดูกันในเวลานี้ ความเปลี่ยนแปลงในใจเขา ที่มีต่อคุณในเวลานี้คืออะไร โอ้โฮ เขาอะหมกมุ่นเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ เกี่ยวกับเรื่องของคุณมากๆ คิดว่าจะทำยังไงดีนะ ให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันออกมาดี ให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าประสบความสำเร็จอย่างที่เขาต้องการ เขามีการหมกมุ่นแล้วก็คิดถึงเรื่องของคุณน่ะเยอะมากเลย ในเวลานี้ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์มันมั่นคง อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับคุณอะไรกับคุณเนาะ เออ อยากให้อยู่กันแบบมีความสุขด้วยนะ ระหว่างคุณและเขา เขาอยากให้เราอยู่กันไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆยาวๆเนาะนานๆ ความเปลี่ยนแปลงที่เขามีอีกอย่างคือเหมือนตอนเนี้ยเขาตัดสินใจอะไรบางอย่างได้แล้ว แล้วก็อยากจะมาทำอะไรที่มันแฟร์ๆให้กับคุณเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องที่ลังเลเกี่ยวกับคุณอยู่นะ แต่ตอนนี้ มีอะไรที่เขาตัดสินใจได้แล้ว เหมือนเลิกลังเลแล้วเนาะ ไม่รู้เรื่องอะไร โอ้โฮ เขารู้สึกเสียใจนะกับสิ่งที่เขาเคยทำพังก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วอะ เขาน่าจะเคยทำตัวไม่น่ารักก่อนหน้านี้หรือเปล่า เขาเลยมองว่าความรักที่มันมีปัญหาหรือที่มันพังลงไปกันน่ะ มันเป็นเพราะเขาเอง สาเหตุเพราะเขานั่นแหละที่ทำตัวไม่ดีเอง ทำตัวไม่น่ารักเนาะ เขาเหมือนเขารู้สึกว่าเขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลยอะ มันทำให้ความ รักมันเหมือนจะพังลง โอ้โฮ เจ็บปวดมากตอนเนี้ย เจ็บปวดเรื่องของคุณมากมายเหลือเกิน เนาะ เจ็บปวดเศร้าเสียใจนะคนคนเนี้ย ดูแบบแอบน่าสงสารอยู่นะ เออ เสียใจเรื่องของคุณมาก เรื่องเกี่ยวกับคุณมาก เขาอยากจะแบบให้ ถ้าเป็นไปได้เนาะ เขาก็อยากให้ความรักมันกลับมา อยู่ด้วยกันเหมือนเดิม เพราะเขายังคงมีความรัก ความหวังดี ความมั่นคงให้กับคุณอยู่นะตอนเนี้ย คือมีความรักให้คุณเต็มเปี่ยมเต็มล้นน่ะ รักคุณมาก รักคุณเหลือเกินคนคนนี้ อืม อื้อฮือ แต่ก็รู้สึกว่าอยากที่จะหลุดออกจาก ความเศร้า ความทุกข์ ความทรมานเนาะ เออ ในตอนเนี้ยอยากจะให้มีประตูสวรรค์หรือมีแสงสว่างเนาะ เกิดขึ้น ในความสัมพันธ์นี้นะ เหมือนรู้สึกผิดเลยอะกับสิ่งที่ตัวเองเคยทำกับคุณ และอาจจะเป็นเหตุให้คุณ ไม่อยากทนในเรื่องของเขา เนี่ยเขาตอนนี้เนาะเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะหลังจากเนี้ย เขาก็พร้อม ที่จะสู้พร้อมที่จะไฟต์เนาะ พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ครั้งนี้ เออไม่ได้คิดอยู่แค่นี้นะถึงแม้จะมีความเศร้าความเสียใจก็ตาม อะไรอยู่มากมายก็ตามแต่ก็ไม่คิดจะหยุดอยู่แค่นี้ เนี่ยตัวเขาเองอะ คิดแล้วก็พยายามดึงสติดึงสมาธิกลับมาเนาะ ดึงสติตัวเองกลับมาประคับประคองใจตัวเอง ทำยังไงดีนะ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์น่ะ มันดีขึ้นเหมือนเดิมเนาะตอนเนี้ยพยายามสงบจิตสงบใจตัวเองมากๆเพราะว่า เหมือนมีความเศร้าเสียใจมากเนาะและมีความติดในความรู้สึกผิดอะไรบางอย่างต่อคุณด้วย ตอนนี้ก็เลยพยายามสงบจิตสงบใจตัวเองอยู่ เนี่ย เขาอะ ไม่ได้มีการแบบคิดถอด แบบถอดใจ หรือท้อถอยในความสัมพันธ์นี้นะ ก็ยังคงมี passion ยังคงต้องการ ไปต่อต้องการ ที่จะแบบเข้าหาคุณอยู่อะยังคงมี passion นะ ในเรื่องของคุณน่ะยังไม่ได้คิดจะหยุดอยู่แค่นี้เนาะ เขาอยากจะมา มอบความรักให้คุณใหม่อีกครั้งหนึ่งอะ อาจจะมีการส่งผ่านเสียงเพลงหรืออะไรสักอย่างนะเออให้คุณ เนาะ คนคนนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็นการไม่พูดตรงๆก็ได้อะไรก็ได้เนาะ เออ คนคนนี้มีการเหมือนแบบอะอยากที่จะมามอบความรัก เริ่มต้นความรักใหม่ ให้กับคุณ เนี่ยตอนเนี้ยเครียด เครียดหนักมากเลย เนาะ เพราะเหมือนรู้สึกว่า คุณเองอะ น่าจะแบบ มีเหมือนเขารู้สึกว่า ก่อนหน้านี้เขาเคยไปเลือกคนอื่นหรือเปล่า หรือเคยไปเห็นความสำคัญของคนอื่น มากกว่าคุณ ทั้งๆที่คุณน่ะสำคัญที่สุด คุณเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วในตอนนี้ที่เขารับรู้ แต่ก่อนหน้านี้อาจจะไม่รู้ตัว ก่อนหน้านี้ก็อาจจะไปแบบชื่นชมคน นั้นคนนี้หรือว่าอาจจะมีการเผลอไผลไปบ้าง หรือว่ามองคนนั้นคนนี้ หรือไปเลือกอย่างอื่นแทนคุณอาจจะไม่ใช่คนก็ได้ อาจจะเป็นสิ่งอื่นงานเงินหรืออะไรก็ได้ ตอนนี้รู้แล้วว่า คุณต่างหากที่สำคัญที่สุด แล้วก็เครียดด้วยว่าแบบ เฮ้ย ก่อนหน้านี้นี่ทำอะไรลงไปอะ ก่อนหน้านี้นี่คือ ไปเลือกใครไปทำอะไรลงไปเนาะ มีความเครียด อยู่ในใจนะ แล้วยังไงอีก เขามีการตื่นรู้ในความสัมพันธ์นี้แล้วเนาะ ตื่นรู้อะไรหลายๆอย่าง ก็อย่างที่บอกอาจจะรู้แล้วว่าคุณน่ะสำคัญที่สุด เขาก่อนหน้าเนี้ยทำตัวไม่น่ารักมากๆกับคุณอะไรประมาณเนี้ย มีการตื่นรู้หลายๆอย่างนะในความสัมพันธ์นี้ ตัวเขาอะ โฟกัสแค่ที่คุณนะตอนเนี้ย ก่อนหน้านี้ถ้าแบบไม่สนใจคุณ หรือเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายหรืออะไรก็แล้วแต่ ตอนเนี้ย โฟกัสอยู่แค่ที่คุณคนเดียวแล้วนะ โฟกัสที่คุณมากๆ ตัวเขาเองก็รู้สึกว่า ก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะทำยังไงต่อไป ก็อาจจะปล่อยให้มันโฟลว์ๆไปเนาะ ให้มันชิลๆไปแบบตามน้ำไปอะไรไปอะไรเงี้ย ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคนคนเนี้ย ถึงแม้จะเสียใจมาก รู้สึก ไม่ดีกับการกระทำของตัวเองมากๆ แต่ ก็อาจจะแบบไม่ได้บอก ไม่ได้พูดอะไร แต่ทำเนียนๆไหลไปตามน้ำอะ แต่จริงๆอะแอบรู้สึก ผิดมากนะ รู้สึกแย่เนาะ เนี่ยอยากให้ความสัมพันธ์มัน มีการยืดหยุ่น เขาอาจจะกลัวก็ได้ว่าถ้าสมมติ เขาพูดขึ้นมาว่า เอ้ย เขาขอโทษนะ เขาไม่น่าทำอย่างนั้นเลย ไม่น่าทำอย่างนี้เลย คุณอาจจะแบบ เฮ้ย พูดกับเขาชัดเจนเลยว่า ไม่ ฉันไม่เอาแล้ว ฉันไป อะไรเงี้ย แล้วเขาก็เหมือนเขารับไม่ได้อะ เขารับไม่ได้ถ้าคุณชัดเจนพูดขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะเนียนมาหาคุณ เนียนมาอยู่กับคุณ เนียนมาทำดีกับคุณ เนาะ เนียนมาแบบอยู่ใกล้ๆ อะไรเงี้ย เนี่ยมีการตื่นรู้อะไรมากมายเลยนะในความสัมพันธ์นี้ ตื่นรู้ขึ้นมาสองแบบ ทั้ง wisdom ทั้ง enlightenment เนี่ย enlightenment เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบตื่นรู้อะ ตื่นรู้มากๆ เนาะ ตอนนี้เขาโตขึ้นแล้วนะ เนี่ยเขาจะพยายามสร้าง โอกาสหรือว่าสร้างทางของตัวเองให้มันเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ ทางใหม่ในที่นี้หมายถึงว่า ให้เกิดแสงสว่างเกิดขึ้นน่ะ หรือหาทางออกในความสัมพันธ์เนี้ยให้ได้ด้วยตัวเองนะ คนคนเนี้ย อารมณ์เหมือนประมาณว่าก็อะตัวเขาเองเป็นคนสร้างเรื่องขึ้นมาใช่ไหม ฉันก็จะเป็นคนสร้างทางออกให้ตัวเองเหมือนกัน โอ้ ตัวเขาเองอะรู้สึกว่ากลัวกลัวความเป็นจริง กลัวกลัวสิ่งที่คุณจะพูดกับเขา คนคนนี้กลัวมากๆนะเพราะเขาแสดงว่าเขาอาจจะทำแบบ ไม่น่ารักกับคุณไว้มาก ทำไม่น่ารักไว้เยอะก็เลยเป็นอารมณ์ไม่กล้าพูด เนาะเพราะกลัว กลัวแบบพายุเนี่ยกลัวคุณแบบซัดโหมกระหน่ำใส่เขาอะไรเงี้ยเขาจะรับไม่ทัน <chuckles> อืม แต่สิ่งที่เขาตั้งใจทำให้คุณจริงๆคือการเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เป็นคนที่ดีขึ้นนะคนคนเนี้ย อะไรที่คุณเคยบอกกับเขาว่าเออ เนี่ยคุณอยากให้เขาเป็นแบบนี้ เขาจะเปลี่ยนแปลงให้กับคุณ อะไรที่คุณเคยขอให้เขาทำให้ เขาจะทำให้กับคุณนะเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนเป็นในแบบที่คุณต้องการน่ะ เออ เขาคนเนี้ยคือแบบอะในเมื่อฉันเคยทำตัวไม่น่ารักทำตัวแย่ๆกับเธอไว้เยอะ นี่คือสิ่งหรือของขวัญหรือสิ่งตอบแทนที่เขาจะทำให้คุณนั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนในแบบที่คุณต้องการเป็นคนในแบบที่คุณอาจจะเคยพูดหรือร้องขอกับเขาให้เขาเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ได้ไหม นั่นแหละ เขาจะทำสิ่งนั้นให้กับคุณนะ อะแล้วยังไงต่อโอ้ๆๆๆ โอ๊ยขอสับไพ่ดีๆก่อนนะ อืมแล้วยังไงต่อ อืม เนี่ยเขาไม่ยอมเปิดเผยความรู้สึกให้คุณรับรู้นะ คนคนเนี้ยค่อนข้างอีโกนิดหนึ่ง เออรวมถึงอาจจะกลัวด้วยนะว่า โอ๊ยถ้าเธอรู้แล้วเธอจะทำยังไงอย่างที่บอกกลัวเธอด่าหรือกลัวแบบพายุ <chuckles> กลัวพายุนะอืม เนี่ยเขารู้แหละว่า อะไรที่ทำไปแล้วอะมันเอาคืนกลับมาไม่ได้อะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นน่ะเอออย่าไปพูดถึงมันเลยอะไรประมาณเนี้ยแบบ รอดูปัจจุบันดีกว่าว่าเขาอะจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคนใหม่ ให้คุณได้เห็นนะอืม อืม เขาอาจจะสับสนเหมือนกันนะว่า เหมือนแบบ เขาอะอยากรู้เหมือนกันว่าเหมือนทำไมคุณถึงรักเขาขนาดนี้ทำไมคุณถึงแบบ ยังรักเขาอยู่หรือว่ายังอยู่กับเขาอยู่ทั้งๆที่เขาก็ไม่น่ารักเขาทำตัวไม่ดีมากเลยนะเขาเองก็มีการสับสนว่า คุณรักเขาจริงหรือเปล่าอะไรจริงหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบไงฉันทำตัวแย่ขนาดเนี้ยเธอยังรักฉันอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยเออ แต่เขามี passion ในตัวคุณมากๆ เห็นเปล่า ต้องการแล้วก็ passion ในตัวของคุณสูงมาก มีความต้องการในตัวคุณเยอะ คนคนเนี้ย แล้วก็อยากจะมีความสัมพันธ์ที่จริงจังให้กับคุณเลยเห็นเปล่า commitment เผลอๆมาขอแต่งงานได้นะ ขอแต่งงานขอเป็นแฟนอะไรได้นะ อยากมีความสัมพันธ์ที่ commitment กับคุณแล้ว เนี่ย เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ เป็นคนที่ใจเขาตามหานะ เออ คนที่จิตวิญญาณเขาเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุณเนี่ยแหละ เนี่ย เขาอะคิดถึงแต่เรื่องของคุณนะ คิดถึง คิดถึง แล้วในเวลานี้ที่คุณมาดูคลิปเขาก็คิดถึงคุณ เขาคิดถึงคุณมากๆค่ะ คุณไปตามหลอกหลอนเขาเนี่ย คนคนเนี้ยรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมาก Wedding โอ้โฮตายแล้วเนี่ยเห็นเปล่า บางคนอาจจะได้แต่งงานจริงๆนะเนี่ย เออเนาะ บางคนนี่อาจจะแบบ ได้เป็นแฟนกันแหละ อะไรกันแหละ ถ้ายังไม่ได้เป็นแฟน โอ้โฮ เป็นอะไรที่แบบ commitment และ Wedding อื้อฮือ สุดยอด ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วอะ เออ เนาะ <chuckles> อะ ให้ไพ่แนะนำอะไรคุณหน่อยนะในความสัมพันธ์นี้เนาะ ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณในความสัมพันธ์นี้บ้าง อะ เอาเลย Stop caring what others think เขาบอกว่าไม่ต้องไปเอาเหมือนแบบความคิดของคนอื่นมาใส่หัวเราเนาะ คนอื่นอาจจะคิดอย่างงี้ คนอื่นอาจจะแนะนำคุณอย่างงี้ บอก เฮ้ย ไม่ต้องไปสนใจมันแล้ว หรือว่าคนอื่นจะคิดยังไงกับความสัมพันธ์นี้ ช่างเขาปล่อยเขาเนาะ ไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องเก็บมาคิดให้มันไม่สบายใจนะ You don't need to know now เขาบอกว่าคุณยังไม่จำเป็นต้องรู้ตอนนี้ คุณอาจจะรู้สึกว่า อ้าว เมื่อไหร่เขาจะมาแต่งงาน เมื่อไหร่เขาจะมา commitment นู่นนี่นั่น เขาบอกว่ายังไม่ต้องรู้ตอนนี้นะ เออ ปล่อย with the flow ไปก่อน go with the flow Release attachment to the outcome เขาบอกว่า ก็เหมือนตอนเนี้ยคุณก็ต้องพยายามเอาพลังงานลบๆ ที่มันติดอยู่ในใจคุณน่ะออกไปด้วยนะ เพราะการที่คุณสงสัยว่า เฮ้ย มันจะจริงเหรอ มันจะเป็นไปได้เหรอ เขาจะ commitment เหรอ เนี่ย อันนี้คือคุณติดอยู่ในพลังงานลบๆ เนาะ เออ ที่คุณเคยเจอกับเขา เรื่องของเขา หรือเรื่องของคนอื่นมาก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นต้องพยายาม release มันออกไปนะ เอามันออกไป Let universe surprise you เนี่ย เขาบอกว่าให้จักรวาลน่ะเซอร์ไพรส์คุณนะ เพราะฉะนั้นคุณเตรียมรอรับของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลได้เลย เออ รอได้เลยนะ รอได้เลย Use the power of your imagination เขาบอกว่าใช้พลังในการคิดในการ Imagination คือจินตนาการของคุณน่ะเนาะ เออ คุณอยากให้ความสัมพันธ์เป็นแบบไหนอะ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะ เออ ให้จักรวาลเซอร์ไพรส์คุณ คิดไปเลยค่ะ อยากให้เขารักคุณคนเดียวเนาะ หรืออาจจะพูดออกมาเลยก็ได้อะดูคลิปนี้จบ อยากให้เขารัก ซื่อสัตย์กับฉันคนเดียว อยากให้เขาอะมี commitment มีสถานะจริงจังให้ฉัน ให้เกียรติฉัน รักฉันคนเดียว นู่นนี่นั่น อะไรว่าไป Calm down เขาบอกใจเย็น ไม่ต้องใจร้อน ไม่ต้องใจร้อนนะว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ จะอะไรยังไง เมื่อไหร่เขาจะมานู่นนี่นั่น เมื่อไหร่จะสมหวัง อย่าใจร้อนนะในเรื่องนี้เนาะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวยังไงอะก็ได้สมหวังแน่นอน อะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ชอบกดไลค์ กด Subscribe เป็นเพื่อนกันใน channel นี้แล้วก็พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย